ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและท่านผู้รับฟังทั้งหมดวันนี้ก็เป็นรายการของที่18บธันวาคม2 5งพันหเอ็ดเหมือนกันแต่รายการนี้ขอให้ชื่อเรื่องว่านางเทพธิดาปูทะเล สำหรับเรื่องเทวดาก็ดีสวรรค์ก็ดีมย์สโลพรมโลกโลก็ตามนารกก็ตามพระพุทธเจ้ายอมรับรองอตาตมาก็บวชเข้ามาจากพระไตรปิดกก็ยอมรับนับถือว่าพระติบตปิดกพูดถึงพบต่างๆไว้ถูกต้องจริงบวชเข้ามาจากนั้นวันนี้และต่อไปนี้ขอพูดตามความจริงในวิชาความรู้ของพระพุทธศาสนา ถ้าใครจะกล่าวโจทย์โทษโทษความผิดก็ตามใจในเมื่อไม่ผิดจะหาว่าผิดก็ต้องแยกพักแยกพวกกันอยู่เป็นอิป็นสระะอาการนี้ตั้งใจมานานแล้วว่าถูกรบกวนหนักเมื่อไรจะแยกพักทันทีเพราะว่าเวลานี้และเวลาไหนก็ตามไม่เคอยยอมรับความจริงกัน ความจริงมีอยู่ในศาสนาขาององค์สมเด็จพระบรม,มครูแต่ว่าถ้าใครพูดความจริงหาว่ามีความผิดแล้วก็คนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิละ่ะถูกอยู่เสมอหรือจรวันมีจริงบอกว่าสวรรค์ไม่มีนรกมีจริงบอกว่านรกไม่มีตายแล้วมีสภาพศูนย์อันนี้มันเป็นศาสนาของเดียวทีแต่พราหมณ์บางพวกก็ยอมรับว่าสวรรค์น,นรกมีจริง เรื่องนี้ปรารบให้ทราบมาดีว่าใครพูดไว้ก่อนพูดแล้วถ้าเรื่องเกิดจริงก็ทำจริงตามนั้นเพราะว่าประเดี๋ยวเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านมีมากด้วยกันสามารถเจริญกรรมาฐานในส่วนของวิชาสามบวกกับปัญญาหกอันนี้เป็นความรู้ในพุทธศาสนาพระนะควรจะรู้ทุกองค์ ไม่ใช่ว่าพระจะนั่งคัดค้านวิชานี้วิชาของพุทธศาสนาสุขวิปัสสโกตีวิโชชะละปิโยปฏิชัญพิทัปโตพระมีความจำเป็นต้องรู้ในเมื่อพระมีความจำเป็นต้องรู้ก็ไม่น่าจะสงสัยถ้าไม่รู้ก็แสดงว่าท่านไม่สนใจในพุทธศาสนาจริงมันเป็นวิชาความรู้ที่ไม่หนักนัด แม้แต่เด็กนักเรียนก็ทำได้เป็นนว่าที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ไปก็จะพูดถึงเทวดาและนางฟ้าปัจจุบันวระเดี๋ยวจะหาอดุอริมนุษ,ษ์ธรรมกันอีกอันนี้ไม่เป็นไรอย่าลืมนะโจทย์กันเมื่อไรแยกพวกกันเมื่อน,นั้นหมดเรื่องราวกันไป <c oughs> บอกกันไว้ก่อน ถ้าสงสัยคนจะไปฝึกฝนให้ดีทําให้มันได้เขาทามันได้เยอะแยะไปอย่ามัวติดก,กระดายนยยมเพลินไปสิติดอารมณ์ของใจไว้บ้างจะมีประโยชน์ขอกล่าวถึงเรื่องนางเทพดาปูทะเลขณะที่นั่งอยู่กับท่านปัญญาสิกขาเทพบุตร <c oughs> ก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงประมาณแปดคน รับจริงๆแล้วได้แปลกคนจริงๆรูปร่างหน้าตาสะสวยงดงามมากผิวพอผันผ่องใสเครื่องประดับก็สวยเธอมองหน้าแล้วก็ยิ้มยิ้มแต่มีคนหนึ่งนั่งอยู่ใกล้อัตมาที่สุดเธอมองหน้าไม่ละก็สงสัยว่าเราจะเกิดมีแฟนบนสวรรค์ชั้นดวาวดึงสถติวโลกได้ออยังไง <c oughs> คำว่าแฟนนี่เข้าไปลว่าคลั่งเราจะเกิดไปคลั่งกับนางฟ้าบนสวรรค์เดาดึงก็เป็นไปไม่ได้เพราะสภาพของคนพูดอยู่ในสภาพเหลาเยแต่เวลาที่ออกจากบรรยากายมันก็ไม่เหลานะตอนนี้วันดาน,นางฟ้ากับคนมันรักกันไม่ได้มันแต่งงานกันไม่ได้ เวลาไปนั้นก็ไปโดยธรรมถ้ามีนิวรณ์นิดหนึ่งก็ไปไม่ได้ต้องละนิวรณ์ให้แน่แน่นอนเฉพาะเวลานั้นทำจิตให้สะอาดไม่เกาะในรมต่างๆในเมื่อมีอรมผ่องสายดีแล้วมันก็หลุดไปเองไม่ต้องบังคับให้ไปมันไปเข้ามันเองในเมื่อไปด้วยสภาพจิตผ่องใสาอารมณ์กามารมมันก็ไม่มี แปลว่าเบื้องหลังของหญิง8ปคนมีภาพแปลกความจริงสวรรค์ท่านดาวะดึงนี้ก็มามากมาบ่อยแต่ไม่เคยภาพเห็นภาพอัศจรรย์แบบนี้มันเป็นภาพหญิงคนหนึ่งอยู่ไกลออกไปประมาณทักงสองเส้นเป็นภาพใหญ่มากสีเนื้อดำแดงค่อนข้างดำอ้วนใหญ่หน้าตาหน้าเกลียดหน้ากลัว ในความรู้สึกว่าภาพนั้นเป็นภาพข้านางยักษชินีจึงหันมาถามท่านปัญจญสิกขาทบุตรถามว่าบนเมืองสวรรค์นเนี่ยมีภาพประเภทไม่สวยอย่างนี้เหมือนกันหรือ <c oughs> ท่านปัญจสิกขาได้บอกว่าไม่มีปกติไม่มีก็ถามว่าฉันขึ้นมาทุกครั้งก็ปรากฏว่าไม่มี แต่วันนี้มันมีมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง <c oughs> ท่านปาัญจสิกขาก็บอกว่าหญิงแปดคนนี่ที่เป็นนางฟ้าอยู่เวลานี้ที่ท่านเห็นเป็นคนที่มีบาปอยู่เบื้องหลังในก็หมายความว่าในระยะต้นสร้างบาปไว้มากแต่ว่าไม่ถึงอนันตริยกรรมฤืออกรรมไม่หนักเกินไป ว่าตอนใกล้จะตายด้นช่วงหลังของชีวิตทำกำลังใจเป็นสัมมาทิฏฐิรู้จักการให้ทานรู้จักการนักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนาเรียกว่าเอากำลังความดีลบความชัววช่วไว้ชั่วขณะหนึ่งเวลาที่จะตายจิตใจก็เกาะความดีในที่สุดก็มาเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวเดึงสตรวโลกก่อน แต่ถ้าว่าบาปยังติดตามอยู่ถ้าเธอต้องจุดติไปจากสวรรค์ท่้นดาวดึงเมื่อไรแล้วก็ไม่สร้างความดีไว้เพื่อการป้องกันนั่นถึงหมายความว่าบาปต้องดึงเธอทั้งหมดลงอาบายภูมิทันที <c oughs> นี่ระบรรดาท่านพธบริษัทหรือท่านผู้อ่านฟังแล้วอ่านแล้วก็จงคิดตาม ว่าตามที่พระพุทธเจ้าแต่ว่าจิตเตสังหธิเถท,ทุกติปาทิกัางขาเมื่อเวลาจะตายจิตใจไปอกุศลแน้แวเศร้าหมองนิดหน่อยไปอบายภูมิทันทีจิตเตปาริสุทธิสุกติปาทิกังขาก่อนจะตายแม้แต่จิตใจผ่องใสเน้นได้ขม้มลกุศลนิดหน่อยก็ไปสวรรค์ทันทีกลัวความว่าหญิงทั้งแปดคนนี้มีบาปหนัก แต่ว่าไม่หนักถึงอนันตริยกรรมแตว่าเธอเอาจับกําลังบุญไว้ที่หลังภายหลังก่อนจะตายต่อจากนั้นไปก็หันไปถามนางเทพธิดาปูทะเลถามว่าน้องหญิงอยากจะทราบว่าสมัยที่เป็นมนุษย์เธออยู่ที่ไหนเธอก็ตอบทันทีว่าจำฉันไม่ได้หรือ ก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นขอดูภาพเดิมภาพเดิมของของเธอวันดาท่านผู้ฟังเป็นคนรูปหล่อจริงๆแต่หล่อประเภทที่ยังไม่ได้ขัดนั่นก็หมายความให้ดูของที่ก็หล่อใหม่ๆยังไม่ตกไม่แต่งไม่ขัดมันเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นคนแก่อายุจริงๆก็ประมาณตั้ห้าสิบปีเศษใกล้หกสิบปี ผิวเนื้อดำแดงค่อนข้างดำร่างใหญ่เถทะแต่ถามเธอว่ารูปหุ่นของเธอเป็นอย่างนี้หรือเธอมีสามีหรือเปล่าเธอก็ตอบว่ามีก็เป็นนั้นว่าคนที่มีสามีแสดงเคยเป็นคนสวยเพราะว้าถ้าไม่มีชายใดเห็นว่าสวยเขาก็ไม่ดึงเธอไม่รับเธอมาเป็นพัญยาขอดูภาพต้น เธอก็อเห็นตั้งแต่สมัยเธอเป็นเด็กนล้วก็เป็นสาววัยรุ่นเป็นสาวโตสาวใหญ่แต่งงานรวงความร่างกายของเธอมาเปลี่ยนแปลงตอนอายุใกล้สี่สิบตอนเป็นเด็กก็เป็นสาวรุ่นเป็นสาวโตก็ตามรูปร่างหน้าตาดีส,สดดทรงดีผิวพรรณก็รู้สึกว่าจะไม่ดำที่เนื้อดำแดงเคลี้ยง แต่ว่าอาชีพของเธอเธอเป็นคนจนเวลานั้นอาชีพจริงๆก็คือหาปูทะเลจับปูทะเลมาขายปูทะเลจับมันได้ก็ต้องมัดแล้วก็ทำอะไรบ้างก็ไม่ทราบม,มัดมัดในเก่งสะดดวจับปั๊บมาเดี๋ยวมัดปุ๊บจับปั๊บมัดปุ๊บแม่แต่เป็นเด็กก็คล่อง ถ้าอย่างคนพูดจะไปจับฟั่งเขาดินมีความหวังว่าปูตะเลงับเขาเอากล้ามเนตตายแน่เธอคล้่องแค่วได้แล้วก็มาขายเป็นสาวก็ทำอย่างนั้นแต่งงานแล้วก็ทำอย่างนั้นเมื่อเปลี่ยนแปลงเอาจริงๆเมื่ออายุสามสิบปีเศษตอนอายุสามสิบปีเศษ็นี่มีทุนอยู่บ้างไม่จับปูแล้ว ขายปูได้กำไรพอสมควรเป็นคนซื้อปูมาขายเป็นว่าการซื้อปูมาขายก็ปูที่เขาจับมาถ้าถูกมัดแต่เธอก็คุมเพื่อการขายอันดาท่านนั้นหลายก็ลงนึกดูว่าสภาพถูกมัดกระดิกกระเดี้ยมไม่ได้แบบนั้นมันจะมีการทรมานมีการเจ็บการป่วการมื่ยขนาดไหนทรมานขนาดไหน สภาพของปูทะเลก็มีสภาพแบบนั้นเหมือนกันก็สรุปแล้วว่าเธอทำบาปมาอย่างหนักนี่บาปท,ที่ติดตามมาที่นี่พรเป็นภาพภาพนางยักษณีโปร่ขึ้นมาเป็นแบบนั้น <c oughs> ตอนนี้ก็มาตอนหลังอายุเข้าสี่สิบปี แต่ความจริงในตอนระยะต้นๆตั้งแต่เด็กมาเป็นสาวมาสาวเล็กสาวใหญ่พิมีแต่งงานแล้วก็ตามบุญเธอก็ทำบ้างแต่คุณบุญทำแบบผิวเผินจริงๆนั่นก็หมายความว่าใส่บาตรบ้างนานๆเขาใส่ครั้งนานๆเขามีเทศก็ไปฟังบ้างแต่ไม่ไต่างใจนักเขาทำบุญเลี่ยไรยก็ทำบ้างแต่ไม่ต่างไม่ได้ต่างใจมาก ทำรประเภทปัจสวให้ผ่านพ้นไปดังนั้นท่านอย่างหลายที่แจกดีกาผาูทราบว่าคนที่เขาทำบุญตามดีกามามันจำใจทำกันมากแกก็ได้บุญถึงแม้จะได้บุญไม่เต็มเม็ดเต็ม,ม,เตมหน่วยอย่างชาวบ้านเขามีข้าวหนึ่งกระมังได้บุญเต็มไม่ดเต็มหน่วย เราได้บุญไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มหน่วยได้คัดได้มีข้าวหนึ่งจาน <c oughs> ก็ยังดีก็ไม่มีเลย <c oughs> ตัวความว่าเธอทำมาต่อเมื่อมามายุสี่สิบปีเสร็จ,รจ <c oughs> ก็มีความรู้สึกว่าอาชีพเดิมทั้งหมดมันบาปทั้งหมดบังเอิญมีพระที่น่าเคารพท่านหนึ่งท่านไปอธิบายฟังพระใกล้บ้าน <c oughs> เป็นพระหลวงตาท่านอธิบายฟังว่าการทำแบบนี้มันบาป แต่พระลุงตานั้นก็เป็นพระที่ไปรับบาทประจำผ่านอยู่เสมอในที่สุดก็ละจากอาชีพนั้นมาเป็นอาชีพรับจ้างอย่างอื่นที่ไม่เป็นบาปตอนหลังนี่ตั้งหน้าตั้งตาทําบุญแต่ความจริงหน้าขอบคุณลุงตาองนั้นท่านและมาระยะใกล้จะตายสี่เดือน ธอก็มีโอกาสมาที่วัดท่าสูงเท่ไลร่ฟังนะบุญใหญ่เธอทํามาเป็นวงติใส่ายก็ทํามาฟังเทศก็ทํามาใครก็ไปเรียอไรก็ให้ทํามาเรื่อยๆจิตใจเปิงบุญกุศสนที่มาวัดท่าสูงนี่ก็มาเป่ายางกรอบเพชรเห็นวัดเขาก็ชอบใจเธอคิดในใจว่าวัดสวยๆแบบนี้หายาก เธอก็ไปสนใจมนดกแก้วที่ปิดกระจกทั้งข้างนอกข้างในสนใจมากเข้าไปนั่งไหวพระดูภาพพร,พระก็ชอบใจเห็นมนดบก็ชอบใจมีจิตใจสดชื่นไปนั่งนานจงกว่าจะได้ถึงเวลาเปล่ายางกรอบเพชรก็ไปรับยันเมื่อไปรับยันตอนเช้าสี่โมงเช้าแล้วรากบรถเขาประกาศว่าขยออกสี่โมงเย็น ก็มานั่งป๋ออยู่ที่มนดกแก้วตามปกติสดชื่นมากจิตใจจับที่นั่น <c oughs> ต่อมาได้ทราบข่าวว่าที่ซอยสายลมมีพระวัดท,ท่าสูงไปสอนกรรมาฐานที่นั่นเธอก็ไปไปกับเขาด้วย <c oughs> <c oughs> ไปเจริญกรรมาฐานวันแรกเธอบอกว่าภาพพระที่มองเห็น เวลาลืมตาเวลาหลับตาแล้เปลี่ยนพระใหม่พระองนั้นไม่เห็นเป็นพระปูไปบรรดาปูที่คลานโย,ยเย,ยที่เธอจับมาก็ดีกําลังภาพมัดปูก็ตามขายปูก็ตามนั่งขายปูก็ตามรวมความว่าภาพนั้นปรากฏเต็มไปหมดจะมองเท่าไหร่ก็ไม่เห็นพระ <c oughs> เห็นแต่ปูแทน ในที่สุดลืมตาทิ้งภาพปูล,ลืมตาดูพระใหม่เป็นพระภาพรพ,รพระแจม่มใสดีสดชื่นก็ลืมตาแบบนั้นนานๆหน่อยก็หลับตาปุ๊บเมื่อหลับตาปไปทีแรกก็ปรากฏเห็นปูอีกเป็นอันว่าวันแรกของการเจริญกรรมฐานคือเป็นวันเสาร์ไม่มีผลเป็นพระมีผลเป็นปูทะเล เธอก็เศร้าสลดใจต่อมาเรื่องการอุทิศส่วนกุศลพระท่านแนะนำบอกว่าให้พยายมและเทพเจ้าเป็นพยานในการบำเพ็ญกุศลถ้าท่านอธิบายว่าประเอินพยายมเ่าบอกว่าถ้าใครทำบุญไว้เวลาที่ส่วนกุศลให้ฉันเป็นพยานถ้าบังเอิญที่จะผ่านสนักฉันการสอบสวนเรื่องบาปก็ไม่มี ฉันจะเป็นพยานให้เพราะบุญมีอยู่จะส่งไปสวรรค์ก่อน mm. เธอก็บอกดีใจถ้อยคํานี้เวลาท่านนำมุทิศส่งสนก็สดชื่นมากตั้งใจจริงๆเพราะว่าเจ้าปูเป็นเหตุยังไงยังไงไม่ขอลงนรกแน่ <c oughs> <c oughs> เธอคิดในใจว่าแต่เขืนลงนรกเสียท่าปูปูมันตามหนีบกันแน่มันปูเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมืน่น เจ็บตายเธอไม่ได้คิดถึงไฟคิดถึงปูอย่างเดียวแล้วก็กลับบ้านคืนนี้ก่อนที่จะกลับบ้านตอนนั้นก็ถวายสังฆทานก่อนพอเสร็จจากการอุทิศสงสนแล้วก็วิ่งแรก่ก็ไปหาจุดสังฆทานจาชุดใหญ่ห้าร้อยแปดร้อยพันสองพันก็สตังค์ไม่มีมีสตังค์ผสมเสียได้ร้อยบาทเอาชุดหนึ่งร้อยเถอะ ก็ชุดหนึ่งร้อยมาวันรุ่งขึ้นไปใหม่ตั้งใจว่าไปที่แรกจะถวายสังฆทานท,าทันทีชุดหนึ่งร้อยบาทก็ทำสังฆทานชุดหนึ่งร้อยบาทชุดเล็ก <c oughs> <c oughs> แล้วก็ฟังการคุยไปนั่งดูพระพุทธรูปไปตัดสินใจวันนี้จะไม่ยอมให้ปูเขา้ามากูนใจจะขออยู่กับพุทธรูปหลับตาบ้างลืมตาบ้างใครจะคุยยังไงก็ช่างสนใจพุทธรูปอย่างเดียว ื่อตอนกลางคืนจเจริญกรรมฐานเสร็จก็ถวายสังฆทานอีกครั้งแต่ว่าตอนคืนที่สองปรากฏเวลาหลับตาปูกับพระแย่งกันปรเดี๋ยวภาพภาพพระเกิดขึ้นบ้างเห็นภาพปูบ้างภาพพระบ้างภาพปูบ้างสลับกันเธอก็ดีใจว่าวันนี้พระสู้กับปูแล้ว <c oughs> ปูกับพระสู้กันปูแพ้ปูเกิดขึ้นมาน้อยภาพเห็นภาพพระมากเห็นภาพปูน้อย ต่อมาวันนี้สามทำอย่างนั้นอีกวันนี้ชนะเด็ดขาดปูไม่ปรากฏเห็นพระอย่างเดียวไปถึงแล้วปั๊บไม่ต้องการอะไรทั้งหมดตั้งหน้าตั้งตาใจตาตาจ้องภาพพระพุทธรูปกับพ,พระสงฆ์นี่พูด <c oughs> เอาสองพระพระนี่ขับปูกวมความว่าได้ผลวันนี้ปูไม่ปรากฏใช้เอาพระพุทธรูปด้วยเอาพระสงฆ์ด้วยช่วยกันขับปู มองลีลาของพระสงฆ์ที่นั่งมองลีลาพระสงฆ์ที่พูดบ้างจำลีลาพระจำภาพพระพุทธรูปบ้างดูสองอย่างอย่างไหนเหลือนจับอีกอย่างหนึ่งเข้ามาแทนวันนี้ชัดเห็นนภาพภาพพระพุทธรูปเห็นนภาพพระสงฆ์ปููไม่เกิดเธอโดยจะดีใจมากก็รวมความว่าทำอย่างนี้มาได้สามครั้งวาระที่สุดของชีวิตของเธอก็มาถึง เวลาที่มันจะตายจริงๆอาการป่วยป่วยก็สอกเขะแสะมาหลายวันมันปวดศีรษะบ้างแน่นหน้าอกบ้างเสียดท้องบ้างเป็นปกติแต่ในเวลานั้นก็ตั้งใจภาวนาบําเพ็ญโทษนึกถึงภาพพระกับภาพพระสงฆ์ที่เคยเห็นภาพก็ชัดเจนแจ่มใสเป็นบางกำลังบางที่มันปวดมากภาพก็หายไปเงื่อคลายหน่อยก็ปลายกวจิตเห็นภาพแต่ใจไม่ยอมปลด มันจะปวดยังไงก็ตามตั้งใจนาะมัพทะบ้างพุทธโธบ้างสังคา,งาจะภาพจับภาพประสงค์บ้างจับภาพพระพุทธบ้างสลับกันในที่สุดเธอก็ตายเวลาจะตายเธอบอกไม่มีความรู้สึกว่ามันจะตายมันเป็นในาพางฟืความรู้สึกรูปหนึ่งอาการปรากฏที่แรกมันอึดเสียดมากอาการอึดเสียดหายไป มึงงงให้ปลายจิตเป็นสุขอารมณ์เป็นสุขมากมีความเยือกเย็นมีความสมบายใจจับภาพวรตพุภาวนาว่าพุทโธเดี๋ยวก็พุทโธบ้างเดี๋ยวก็นามะปะทะบ้างก็ตีกันสองอย่างแต่ไม่เป็นไรก็เป็นขุนทั้งหมดภาพพระก็เกิดมีสภาพแจ่มใสสดใสขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นตามลำดับเป็นทองอร่ามขึ้นในที่สุดพระอิม เป็นภาพพระพุทธรูปยิ้มเธอก็มีการสดชื่นตอนนั้นเองบรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านมาตอนนี้เธอคุยกว่าก็มีความรู้สึกวูบเหมือนก็ตกจากที่สูงได้มีความรู้สึกอีกทีหนึ่งมาอยู่บนวิมานบนสวรรค์ชั้นได้ไถึวโลกวิมานของเธอจ่มใสมากสดสวยมากแรพรพรายปัญยัก เป็นสีน้ำมันกา๊าซเป็นเพชรสีน้ำมันกา๊าซไม่รู้จะบ,บายยังไงจะว่าขาวไม่ใช่เป็นใสนะถามเธอว่าที่ได้วิมานอย่างนี้เพราะอะไรเธอตอบทันทีว่าเพราะสนใจในมนดบแก้วและพระพุทธรูปในมนดบแก้วถามว่าไปในมนดบกี่ครั้งเธอบอกไปสามครั้งติดใจ เวลามีงานก็ไปยามปกติก็ไปเวลาไปต้องขึ้นบันดกก่อนไปนั่งหน้าพระภาวนาให้สบายตัดภาพปูทิ้งไปพระแทนดูภาพบันดกก็ชอบใจอันนี้เป็นปัจจัยให้ได้วิมานแก้วสายมากสว่างมากถามว่าเธอมีนางฟ้าเป็นบริวารเท่าไหร่เธอมีนางฟ้าเป็นบริวารและมีเทพบุตรบริวารเธอก็ยิ้ม เธอบอกว่าไม่มีเทวดาเป็นบริวารเจ้าค่ะมีแต่นางฟ้าเป็นบริวารน,นางฟ้าที่เป็นบริวารน,น,นั้นมีสี่พันคนเรื่องประดับประดาก็มากกขาถามโนรกว่เขาบอกเทอว่าอยากจะเอ็นมิมานก็ปรากฏว่าเวลานั้นวิมานลอยมาในเมืองสวรรค์นี่แปลกบรรดาท่านโป้ฟัง บ้านเรามีบ้านยกบ้านไปไหนไม่ได้แต่ประเทศอเมริกาเขามีบ้านใส่รถจนไปได้เขาลากไปได้ตั้งตอนใช้รถลากแต่ว่าวิมานบนสวรรค์บ้านบนสวรรค์ไม่ต้องลากเพราะต้องการอยากเจีวิมานวิมานก็ลอยมาทันทีนางฟ้าทั้งหมดหน้าตาแจ่มใสามากวิมานของเธอเติมมาโตมากและมีความสว่สวางสว่างสว่างสวัยมาก ก็ถามเธอว่าเธอมีความรู้สึกยังไงเรื่องบาปเก่าเวลานี้ภาพนางยักษินียังปรากฏอยู่เธอก็บอกว่าทราบภาพนางยักษินีในความจริงไม่ใช่านางยักษินีจริงเป็นภาพที่แสดงออกเมื่อท่านปรากฏเองเติมปกติฉันไม่เห็นแต่ก็ว่าภาพนั้นคงจะเป็นพยานให้ท่านทราบว่าฉันยังเป็นคนมีบาป ถามเธอว่าเธอทราบไหมถ้าหมดบุญจากสวรรค์ชั้นดาวเรืองสถิวัโลกเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าทราบเขออาจะเอาฉันไปไว้นระกชั้นที่ห้าถ้าถามเธอว่าจะไปไหมเธอก็ตอบว่าที่ไปซอยสายลมพระสอนบอกว่าให้หนีปณิพานเวลานี้ท่างก็ตั้งใจปณิพันธ์จะไปฟังเทศที่พระจุลามุนีจีสถานเสมอ แล้วก็ที่บรรดุกมพลศรัทธะว่าที่ประชุมเทวสภาก็มีหลายวาระที่เทพที่บรรดาพระโพธิสัตว์ท่านมาเทศวันไหนพระโพธิสัตว์ไม่มาไม่ว่างเขาไปอินทห้เขาเทศแทนท่านเทศสงเคราะห์ให้เทวดาทุกคนบำเพ็ญกุศลต่อให้ทุกคนมองดูกรรมของตัวเองว่ากรรมที่เป็นอกุศลที่ดั่งเดิมก่อนที่จะตายนี่กรรมที่เป็นอกุศลมีไหม และกรรมที่เป็นกุศลนั้นเที่ยงเราห้ือย่างเทวดาและนางฟ้าทุกคนก็ปฏิบัติตามท่านเพืความว่าไม่มีเทวดาไม่มีนางฟ้าองค์ไหน <c oughs> ที่ไม่มีบาปกรรมต่อท้ายอยู่เบื้องหลังควบคุมอยู่เบื้องหลังนั่นเทวดาและนางฟ้าทุกองค์ก็ตั้งใจปวมเป็นกุศลหวังบรรลุภาน เมื่อคุยกับเธอจบก็ถามเธอว่าเธอมีอะไรจะสั่งไปถึงพวกบ้านไหมเธอก็ตอบว่าฉันก็ขอสั่งสั่งตามท่านท่านเขียนหนังสือแล้วก็บอกเขาด้วยนะว่าฉันคนชื่อปออยู่หน้าตายเมื่ออายุห้าสิบเจ็ดปีอาชีพเดิมจับปูแล้วก็ขายปูต่อมาเมื่อสี่สิบปีเสรก็แปลกดว่าเป็นนักบุญ เวลานี้มีความสุขมากแต่ว่ากรรมเก่าขบรรดาลูกหลานทุกคนที่อยู่ในเมืองมนุษย์คิดว่าการฆ่าศาตร์ชีวิตเป็นปัจจัยเกิดความสุขกับตัวเองนั้นความจริงไม่จริงมันยันลากไปอบัยภูมิจะมีความทุกข์หนักความสุขนิหนึงที่ทำให้ร่างกายอิ่มไม่มีความสำคัญไม่คุ้มครองไม่คุ้มกัน ฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานพี่น้องทุกคนจงละบาปอกุศลทํางานรับจ้างเขาที่ไม่เป็นบาปดีกว่ารอระบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายโดยทุนนามองดูเวลาแล้วก็เหลือนาทีเสศษจ,จะหมดเทปที่ตั้งไว้ก็ต้องขอลาก่อนข้อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี